นี่เด ไปตองเสียวลายเป็นไง ว่า
เอาอันสวย
เอาจะอ่าน ฮะ เอาลายบ่ มีเปลี่ยนบ่
ๆเอาอีก เอาก้านหนึ่งเลย
เธอเห็นว่าเป็นเธอว่าเป็นคนมันนอกแต่สีตองสีสีเป็นบ่
เป็นเคยทำกระทงอยู่
โอ้ย
เขาไม่ตัดเป็นก้านเหรอแม่
ตัดตัดปีก้านก็สิได้ไปแสะออกคือเก่า ปัญญาอ่อน ตัดปีก้านก็สิได้ไปเอาอังสีออกคือเก่า เอามีดเช็ดเล็ดเล็ดออกคือเก่าแบบเก่ง
เอามีเฉยเลย
อืม คนสมัยเก่าก็ต้องเฮ็ดแบบ เฉพาะหน้าให้มันได้ว่าหาจะหามีดให้มันก็มันก็เอาไปได้
เออนี่
เออเนี่ย
โอ้ยได้เยอะอยู่
เลิศบ่
เลิศ
เก่งเฮ็ดบ่เป็นเก่งก็ต้องไปเอามีดเสาะแม่นบ่สมัยใหม่กับสมัยเก่าบ่คือกันสมัยเก่าน่ะ
ก็เคย เคยตัดแต่เป็นก้านชั่วชั่ว
เอ ออ่ะเจ็ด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 น่ะคือเราเมื่อก่อนน่ะเรามีดมันหายากได้เก่ง
อืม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 
แต่กี้กี้ฮอดได้ใส่อันอันอีหยังก่ออัน อันนี้แทนมีดก็มี
อืม
แบบอันหอยจิบจี้น่ะ
หอยจิบจิ
เอาอีกไหมเนี่ย
พอแล้ว
หอยจิบจี้เอาแทนมีดก็ได้คือเราไม่มีมีดไงเราต้องทำแบบนี้นะเห็นว่ามันก็ได้จ้างเก่งกับเฮ็ดบ่เป็น
เออ
สิมาสิกอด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 ว่าเป็นจ้า ฮู้จักพูด
เว้าไป
มิแต่เอามีดแซ่เอามันบอก
แม่บอกว่าแม่ไม่สบายนะครับ
เขาก็บ่สบาย
ระวังเป็นนะ ขอบคุณครับได้ใบตองละ
นั่นน่ะยาย
ไหนไปดู เอาไป
เอาไปห้องจาน
ไปลองจาน
โคราชเพื่อเป็นยัง
เนี่ยข้างหลัง
ยายวาน เขามาขอใบม้อนเจ้าด้วยเนี่ย ใบม้อนเลี้ยงมอนจ้า
<laughs> อุ้ยทำไมต้นมันใหญ่ขนาดนี้
เอามันเป็นม้อนพันใหญ่เนาะ
เอาเข่งเข้าไป
อ๋อ
เอาใบสวยๆสิจ้ะ เอาใบสวยๆนะจ๊ะ ฮามาราตนะฮะกะโร ใบสวยมาก
เนี่ยคอยว่ากินตำย่อดีกับตำบัก
อุ้ยใบสวยมากเนี่ย
ม่วงอีกแม่ เจ้าคือบ่ตำย่อกิน
โอ้ยมันสวยมากนะเก่งปลามาฮะ
โอ้ย
ป้า ดมันมันเอาเยอะไหมหรือไม่เยอะมาเอาไปใส่ต้มปลากระเสียบด้วยเนี่ย
เออไปใส่ต้มปลาก็อร่อยใบหมอนโอ้ยใบใหญ่มากเคยเห็นแต่ต้นประมาณเท่าคนอันนี้มันใหญ่สูงด้วย
ว้าวอุ้ยใบบักใหญ่เลยอยู่ข้างบนเนี่ยยิ่งงามพอปะเอาอีกปะ
นี่ล่ะเอากิ่งเนี่ยพักข้างในใส่หลายเป็นบุโอ้ถุงมันบ่มีถุงใหญ่
เอาอีก
เอายัดไป
พี่พี่นี่สมจะมีถุงใหญ่กว่านี้ปะไม่ใช่บ่
จับเลยเก่งจับไปไม่จะยัดลงไปอีก
แถวนี้เขาไม่เลี้ยงไหมเลี้ยงอะไรหรอแม่
แต่มัน
บอกตะกี้แม่เลี้ยงอยู่
เรา หาลังใบมันก็เป็นอันนั้น
จริงอ่ะ
ตะกี้แม่เลี้ยงด้วยล่ะ
มันสิเป็นเพี้ยแล้วเด้นี่ใบใหญ่
เลี้ยงกับยาย
เธอทำทุกอย่างตัวนี้
เฮ็ดเบิด
เลี้ยงไหมแล้วก็รอเอามาอันนี้นะ
เออ
ตั้งแต่แรกเลยอะนะ
เออแต่โตมันเป็นหนอนในกิ่ง
พอแล้วแม่
เออเก็บอันนี้มาอุ้ย
เออ
แม่น่าจะเลี้ยงอยู่เนาะเลี้ยงอย่างบ้านเรานี่เหรอ
เออก็เลี้ยงอยู่แต่เก่าแต่เก่า
แต่มันต้องมีฟาร์มมันเอ้ยมันต้องมีโรงเรือนมันไม่ใช่เหรอ
เออแต่เก่าเฮียนเฮียนแม่น่ะแต่เก่าบ้านนี้เพิ่นเลี้ยงหมดดิ
อ๋อ
แต่เก่าเฮียนแม่เป็นเฮียนเผาเก่ามันเป็นเฮียนโบราณ
แต่ก่อนน่ะปลูกหมอนหมดแล้วแถว
อืม
อ
เนี่ย
เนี่ยปลูกสวนมอนนะเนี่ย
ืม อ๋อถึงว่ามีอันนี้
เมื่อก่อนนะสวนมอนนะเนี่ย
เลิกเลิกเรียนมาบ่มีหน้าที่หยังมีหน้าที่เก็บหมอนอย่างเดียว
เนี่ยเก็บใบมอนขี้ข้านไปเก็บใบมอนขี้ข้านแล้วหอดไห้
แต่ แน่
เออแลนลีบ่อยากเก็บใบมอนหมู่เขาได้เล่นก็บ่ได้เล่นได้เก่ง
ทำไมอ่ะแม่บังคับ
แม่แม่ต้อง
แม่
อ๋อ
ได้เก็บนี่อันนี้สวนมอนนะคะเนี่ย
บังคับ
อ
มันเป็นป่ามอนนะคะ
ื มถึงว่า
แต่กี้เป็นหมดค่ะ
แล้วเขาทำไมถึงเลิกทำล่ะแม่
เอาเพิ่นก็เพิ่นก็ตายไปแล้วเพิ่นก็ก็บ่มีผู้เฮ็ดกันเนาะครับ
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ในหมู่บ้านก็ไม่มีเลยใช่ไหมแม่
บ่มีบ่คนมันบ่คนมันบ่เลี้ยง
ไม่มีแล้ว คนไม่เลี้ยงกันแต่ว่าแต่ก่อนสมัยก่อนเลี้ยง
อ้าวฝนน่ะฝนมา
แม่